นี่ครับมื้อนี้ก็มาสกลนะครับ เอ้ยมาในเมือง นี่พี่น้องเออ มาในเมืองมื้อนี้มาล้างเครื่องซักผ้าครับนี่ เครื่องซักผ้าอินเวอร์เตอร์นะฮะสิบสี่กิโล เราจะทำการถอดถังก็เริ่มเมื่อกี้ test เครื่องแล้วครับใส่งานได้ปกตินะครับผมเออผมสิถอดถังมาล้างมานี่เออเอา อ้าวนี่ครับนี่ ถอดมาแล้วอันนี้ก็ถือว่าอยากว่าสกปรกอยู่ได้ครับเด้อ มันก็เป็นตารางอยู่แล้วครับคันแนวนี่เนาะ มาเบิ่งกันตัวที่ถอดเด้อไปเด้อ พี่ครับนี่มองมองล่าง มองล่างคอยคอยก็จะหามองล่างได้ปะเนี่ยนะ คอยก็จะถอดแหวนนี่ออกนะครับนี่ โดยปกติแล้วเนี่ยคอยล้างนะคอยล้างแบบละเอียดนะครับ ก็คือถอดแหวนนี่นะครับนี่ถอดนี่ออกถอดนี่ออกนะครับนี่ ถอดให้มัน <coughs> เท่าที่ถอดได้ครับเนาะ นี่ ให้เบิ่งก่อนล่างนะ นะครับ ให้เบิ่งก่อนล่างนะครับ ก่อนล้างแล้วก็ล้างล่างมาที่แตกต่างกันส่ำใดเนาะ เห็นความแตกต่างแล้วนี่ใบพัดนี่ครับแต่ผมมีเครื่องฉีดน้ำอยู่นะ ใส่เครื่องฉีดน้ำฉีดครับผมเออ เอามาเบิ่งด้านในครับอันนี้นี่คือล้างเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คืออ่าทางทางในเอ้ยไม่ใช่โมเมนต์ อ่าพูดถึงทางนอกของมันนะครับทางในอยู่ข้างนอกนะครับ ผมเออทางนอกอยู่ข้างในทางในอยู่ข้างนอกคือว่านี่นอกบ้านนี่นะครับนี่คือล้างเรียบร้อยนะครับ คือ คือ วันนี้วันนี้เขาคราวนี้เขาเรามาดูนะครับมาดูเอ่อ นี่ผมมีเครื่องฉีดน้ำนะครับนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ามาดูผลงานนะครับ ตอนนี้ กระสิหกจังน้อยเนาะ ก็แล้วแต่สถานที่นะครับฝนตกน้ำท่วม นะครับ ไปได้ตลอดเวลานะครับบ่มี ไม่มีวันหยุดนะครับ ผมทำงานไม่มีวันหยุดนะครับ นี่ผมถอดอะไรออกมาทุกชิ้นส่วนอันนี้ผมล้างล้างล้างอะไรด้วยนี่ คือล้างไปส่วนหนึ่งนะครับ ลองฉีดลองดูนะครับ ปกติครับมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะเห็นบ่ นี่ฉีดล้างแล้วนี่ อันนี้นี่นี่ตัวนี้คือยังไม่ได้ฉีดนะครับ ลักษณะตอนแรกมันเป็นลักษณะนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ฉีดไปส่วนหนึ่งมันนี่ฉีดคร่าวๆซื่อๆได้ยังฉีดถูอยู่เด้ทั้งถูทั้งฉีดได้ครับเนาะก็ต้องซอยกันทั้งถูทั้งฉีดนะครับ ถอดออกทุกชิ้นส่วนแล้วกองดากมาล้างอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแหวนมันนะครับ ยังไม่ได้ถูนะครับ ไปทีละ step เด้อพี่น้องพี่น้องเด้อไปทีละ step นะครับอันนี้สกปรกแน่นอนบ่ต้องห่วงนี่ อยากแกะอยู่ทำมือเดียวนี่ให้ได้ๆนี่ นี่ทำให้ดูนะครับบางสกปรกนี่เห็นบ่นี่ นี่ถ้าเพิ่งเด้อวันนี้ข้างล่างแล้วฮะ สะอาดแน่นอนครับพี่น้องเองเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแกะยังไงมันนะ มือเดียวนี่ สกลนครนะครับพยักล่างเครื่องซักผ้านะที่ตอนนี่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 หน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่โอเคเนาะ อืมโอเคนะครับนี่ โอเคขอทำการล้างซะก่อนฉีดแล้วก็มาเบิ่งตอนที่ว่าเออมัน มัน มันเหลื่อมมันสดใสอย่างก็ว่ากันไปพี่น้องเอาเฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้เออ สนใจติดต่อมาบ่ต้องเกรงใจศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม แปด เก้า หนึ่ง อยากล้างเครื่องซักผ้าอยากซ่อมเครื่องซักผ้าเฮ็ดได้หมดครับ งานเครื่องซักผ้านี่มักหลายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นงานไฟฟ้าทั่วไปได้หมดนะครับติดกล้องวงจรปิดนะครับ ยังกระเบิ่งเอาในโปรไฟล์อะไรขี้ข้านเบ้า เอานี่ครับเตรียมพร้อมนะมาเบิ้ง อ่ามาเบิ้งทางใน นี่ ทางนอกอยู่ทางในทางในอยู่ทางนอกนะครับนี่เอาละครับบัดตานี้ ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ตอนนี้สกลนครนะพี่น้องรับบริการล้างเครื่องซักผ้าเด้อ ล้างหอนเฮือนเลยนะครับพี่น้องเป็นไหนเริ่มเงียบๆครับ ล้างแล้วแต่ละชิ้นส่วนก็มาประกอบกันสกอนนะครับพี่น้องเบิ่งทางในเด้อ ส่วนตัวนี้ทางนอกพี่น้องเอ้ยทางนอกถูกแล้วนะครับ สะอาดแล้วบัดนี้ทำการประกอบโอ้ขอบคุณหลายๆเจ้าภาพนะครับนี่ เบิ่งให้เครดิตเจ้าภาพเนี่ยสุดยอดเลยครับเจ้าภาพสุดยอดเลยนะครับให้เบียร์สองห้องดื่มเยอะแยะมากมายขอบคุณหลายๆนะครับขอถึงเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ โอเคโอเค วันนี้จะทำการประกอบซะก่อนครับผมเนี่ย โอเคเนาะ มาเบิ่งตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็เทสนะครับผมนี่ สกลนครครับไปได้เมื่อนะครับศูนย์เก้าห้าสองสองสามแปดเก้าหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะครับเด้อ ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับในการล้างเครื่องซักผ้านะครับนี่ตอนนี้ก็จะทำการเทสเครื่องให้ลูกค้าตามปกตินะครับซ่อมเสร็จแล้วเออมันไม่นอนล่างแล้วมันมันมาเสงานมาเสบ่ได้เนาะมันต้องเป็นมันต้องเฮ็ดให้ให้มันครบวงจรนะครับเนาะเออทั้งก่อนทั้งหลังนะครับอืม เพื่อความมันสบายใจนะครับแล้วแล้วโอ้ยใส่ได้คือเก่าเด้อนะครับตอนนี้มันก็ปล่อยทำเข้าไปอยู่นะครับนี่พี่น้องก็ สกลนครครับสนใจอยากล้างเครื่องซักผ้าติดต่อได้เด้อครับเด้อศูนย์เก้าห้าสองหนึ่งสองสามแปดเก้าหนึ่งเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้วิดีโอคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องนะ สวัสดีครับ